การคล้องโคและการล้มโค ทำไมเราต้องคล้องและล้มโคล่ะ ก็เพราะว่าเป็นการทำเพื่อความปลอดภัยของทั้งโคและคน เพื่อการรักษา ทำให้โคสงบ เพื่อการตรวจโรค ฉีดยา หรือทำแผลได้อย่างปลอดภัย เพื่อการจัดการ ทำให้ง่ายต่อการแต่งกีบ ฉีดวัคซีน ทำเครื่องหมาย หรือย้ายโค การคล้องและล้มโคอย่างถูกวิธีจึงเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยในการทำงานกับโคเป็นไปได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยที่สุดนั่นเอง การคล้องโค อุปกรณ์ เชือกสี่หุน ยาว 8-10 เมตร ขั้นตอนการคล้องและการล้มโค 1. ใช้เชือกขนาดสี่หุนมีความหนาที่เหมาะสมไม่บาดมือที่จะทนแรงดึงของโคได้ ทำห่วงขนาดพอเหมาะกับคอโค โดยให้ปลายเชือกด้านหนึ่งลอดใต้ห่วง 3. เข้าหาโคอย่างช้าๆ และใจเย็น โดยเดินเข้าทางด้านข้างของโค สอดห่วงที่เตรียมไว้เข้าไปที่คอโคอย่างระมัดระวัง 4. ปล่อยปลายเชือกที่ใช้สำหรับดึงให้ยาวพอเหมาะเพื่อให้เราสามารถควบคุมโคได้จากระยะที่ปลอดภัย 5. เมื่อโคเคลื่อนที่ให้ดึงเชือกไปข้างหน้าเบาๆ ไม่ต้องกระชากอย่างรุนแรง เมื่อต้องการให้โคหยุดให้ดึงเชือกไปข้างหลัง เมื่อต้องการให้โคไปทางไหนให้บังคับโคไปทางนั้น
นี่ไง จับแบบนี้เนาะโยน โยนปุ๊บ ปล่อย ให้จับเฉพาะปลายไว้ ก็เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้กำปลายไว้เฉยๆ แล้วก็ที่เหลือก็พันมาแบบนี้ก็ได้นะเห็นไหมพอเราโยนใช่ไหมโยนปุ๊บ เราแค่แบมือปุ๊บ มันก็จะไปเลยเห็นไหม
ทางนี้ก็สาย
โอเค
ทางนี้ก็สาย
เข้าใจ
ถือ
เข้าใจครับ
หลักการการล้มโค 1. ความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานและตัวโค ควรให้ทำในพื้นที่ที่ปลอดโล่งไม่มีสิ่งกีดขวาง 2. ใช้เชือกที่มีความแข็งแรงและเหมาะสมกับขนาดของโค 3. ควรมีผู้ช่วยอย่างน้อย 2-3 คนเพื่อช่วยการควบคุมโค ขั้นตอนการคล้องและล้มโค 1. เตรียมโคนำโคมาผูกไว้กับเสาหรือหลักที่แข็งแรงโดยมีผู้ควบคุมส่วนหัวเพื่อไม่ให้โคขยับ 2. ผูกเชือกเส้นหนึ่งรอบคอโคโดยใช้เงื่อนที่สามารถคลายออกได้ง่ายหรืออาจจะพันรอบเขาแทนก็ได้ถ้ามีเขา 3. นำปลายเชือกที่เหลือมาพันรอบตัวโคในสองตำแหน่งหลักๆ 1. พันรอบลำตัว หลังขาหน้าบริเวณหัวไหล่และไขว้เชือกด้านหลัง 2. พันเชือกรอบลำตัวก่อนถึงกระดูกเชิงกรานบริเวณบั้นเอวและไขว้เชือกบนหลัง ตัวอย่างการล้มและการคล้องโค
อ่ะล้มช่วยหน่อยอึ๊บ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 เย้โดนสองนิ้วสองนิ้วโอ้โห
วิธีการมัดขา ข้อควรระวังเกี่ยวกับการคล้องและล้มโค สังเกตพฤติกรรมของโค การแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน การทำงานกันเป็นทีม ข้อดีสามารถควบคุมโคให้อยู่ในท่านอนเพื่อทำงานได้อย่างปลอดภัย สะดวกต่อการทำงานสามารถเข้าถึงส่วนต่างๆของวัวได้ง่ายขึ้น ข้อเสีย มีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่คอ ถ้าทำไม่ถูกวิธีโคอาจรู้สึกเครียดและตกใจเมื่อถูกคล้อง การล้มโคจะต้องใช้ความรู้และความเข้าใจ ข้อแนะนำ เราไม่ควรคล้องและล้มโคในโคที่ตั้งท้องหรือให้นม เพราะจะทำให้มีความเครียดมาก ทำให้น้ำนมน้อยลง